สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ยินดีต้อนรับเข้า
สู่ช่องส่องพระส่องบุญ
ส่องพระส่องบุญกับ EP ที่
43 แล้วนะครับ
โอ้โหเรามาเรียกว่า
<laughs> เดินมา
มันทุกเม็ดนะครับมันทุกเม็ดเรียกว่าดีสนุกขึ้นเรื่อยๆนะครับเริ่มจะสนุกขึ้นเรื่อยๆกับวันนี้นะครับเรามาพูดถึง
<laughs> ครับผม เบี้ยแก้ของหลวงปู่เพิ่มนะครับ
หลวงปู่เพิ่มนี้เป็นอาจารย์ของ
นะเป็นลูก หลวงปู่เจือ
นะครับเป็นอาจารย์นะเป็นอาจารย์นะครับ
นะ ครับนะแต่ว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่บุญนะครับหลวงปู่เพิ่มเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่บุญ
เราก็มาดูว่าการถักทออาเตียชีวประวัติของหลวงปู่เพิ่มสั้นๆ
ชีวประวัติของหลวงปู่เพิ่มนี่ผม
จังหวัดอยู่จังหวัดอะไรอาเตีย
หลวงปู่เพิ่มเคยก็หลวงปู่เพิ่มนั่นก็อยู่ในวัดนั้นนะครับ
เราเคยไปไหม วัดนั้นเหรออ๋อที่นครปฐม
ก็อยู่ในวัดนครปฐมใช่
ใครมีโอกาสไปนะ
ใช่
ครับใครอยากรู้ว่าของแท้ของจริงของปลอมไปที่วัดนี้เลย
ใช่ใช่เขาจะมีให้ชมนะเป็นพิพิธภัณฑ์ใช่
มีพิพิธภัณฑ์ และก็วัตถุมงคลต่างๆเนี่ยเยอะมาก
อืม เยอะมากเยอะมากเลยนะ
ถ้าใครไม่ไปน่าเสียดายถ้าสายส่องพระเนาะส่องพระส่องบุญ
น่าเสียดาย ใช่ ต้องไป
ต้องไปนะส่องพระส่องบุญวัดนี้ขาดไม่ได้
ชม อันนี้ถ้าอันไหนที่มันมีพิพิธภัณฑ์ผมจะบอกว่ามีแล้วก็ไปชมได้หาชมของแท้ของแท้จากวัด
จากวัด
แต่ว่าคนที่เขาเล่นกันหรืออะไรเนี่ยนะเราจะไม่รู้เราไม่รู้เราก็จะไม่วิจารณ์
ไม่รู้ ลองไปฟังเขาพูดนะพี่ๆลุงๆอยู่ที่นั่นน่ารักมาก
อ่า เขาเพราะว่าเขาเป็นเขาเรียกว่าวิทยากรเขาจะให้ความรู้นะครับ
วิทยากรนะครับ ให้ความรู้แต่วันนี้เราพูดถึงหลวงปู่เพิ่มอาเตียวิธีการจัดสร้าง
ใช่
step แรกคือ
step แรกก็คือเอาไข่เนี่ยนะไข่ดิบเนี่ยนะเจาะเป็นรูแล้วก็ไวๆที่ทางน้ำ
ครับ
ให้น้ำมันไหลทวนกลับมา
เพื่อไป
เพื่อเอาไอ้ปลอดดิบ
ล่อประหลอด นะครับ
นะปลอดเป็นเพื่อให้มากินไข่พอกินไข่ปุ๊บพอไอ้นั่นปุ๊บเขาก็จะเอาไข่ขึ้นมา
ครับ
เพราะบางทีก็เอาไข่เนี่ยเอาจำนวนเยอะเลยเจาะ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 
ครับ อ๋อ
ทางน้ำเขาไม่ใช่เอาแค่ไม่เอาลูกเดียวนะ
ไม่ใช่ลูกเดียวแล้วจะได้มาเลยไม่ใช่นะ
เอามาเป็นแผงเลยแล้วก็
ได้ ทีละนิดทีละหน่อย
เอามาเจาะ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 ทางน้ำอ่ะมันไหลมาเนี่ยมันก็นี่จะได้เยอะไม่ใช่ทีละลูกนะครับ
นะครับ ครับ ครับไข่นั้นต้องการผ่านการปลุกเสกด้วยนะต้องมีอักขระเวทมนต์ดลคาถาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอาไข่ไปวางเฉยๆสมัยนี้มีครับอาเตีย
ไก่ อืม <laughs> อืม
แต่เป็นน้ำมันเครื่อง
ใช่
<laughs> ก็ต้องระวังนะดูความเก่าเขาด้วย
เออ ใช่
นะครับหลังจากนั้นอาเตียมาถัก
หลังจากนั้นปุ๊บอย่างที่ผมบอกทุกครั้งเนี่ยนะเขาจะเลือกเบี้ยก่อนเขาจะเลือกเบี้ยให้ได้32ซี่
มาเอามาใส่ ครับ นะครับ
ทุกครั้งการจะเรียกประหลอดเข้าเบี้ยเนี่ยเขาต้องคัดตัวเบี้ยให้เรียบร้อยได้32ซี่เสร็จปุ๊บเขาจะเอาเบี้ยตัวเนี้ยวางใกล้ข้างกระหลอด
ครับ
พอวางข้างประหลอดปุ๊บเขาก็มีการปลุกเสกพอมีการปลุกเสกไล่มนต์คาถาอะไรปุ๊บเนี่ยตัวประหลอดตัวเนี้ยมันก็ค่อยๆเลื่อนมันเคลื่อนนะ
ครับ ครับ ครับ
เคลื่อนเข้าไปหาในร่องไอ้ฟันของเบี้ย
ของเบี้ยเบี้ยนี่คือหอยนะทุกท่านหอยเบี้ยหอยนะ
แล้วก็ไป หอยเบี้ยหอยเบี้ย เนี่ยมันก็เข้าไปจนเต็มพอเข้าไปจนเต็มก็เอาขึ้นมาก็ปิดด้วยชันโลง
ครับ ครับ ครับ
นะเดี๋ยวเสร็จไปหนึ่ง step เสร็จแล้วเขาก็มีการถัก
ถัก
แล้วก็มีการจุ่มรัก
ครับ
แล้วก็มีการปลุกเสก ก่อนจะมาเป็นเบี้ยหนึ่งลูก
ครับอย่าลืมว่า การถักทอแต่ละสำนักไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันลายถัก
เป็นเอกลักษณ์ของเขา
ใช่ครับผมลายถักไม่เหมือนกันครับของแต่ละสำนัก
ผมขอหยิบอันนี้ชุดนี้หลวงปู่เพิ่มอันนี้ปู่รอด
ครับ หลวงปู่รอดลายถักไม่เหมือนกันนะครับ
ดูนะทุกท่านไม่เหมือนกันเลยนะครับ
ครับแล้วอันนี้เป็นตัวผู้นะ
ครับดังนั้นสไตล์เห็นไหมครับว่าหลวงปู่เพิ่มเนี่ยจะอยู่ด้านข้างใช่ไหมเตี๋ย
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าหลวงปู่
เป็นลายข้างหลัง
นะครับต่างกันนะครับอันนี้หลวงปู่เพิ่ม
หลวงปู่เพิ่ม
อันนี้หลวงปู่รอด
ครับ
นะครับวิธีการสร้างแล้วก็ที่สำคัญนะอาเตี๋ยใครเกิดก่อนหลังนะอาเตี๋ยรุ่นรุ่นเดียวกันหรือว่าใครลูกศิษย์ใครนะอาเตี๋ย
ครับ หลวงปู่รอดกับหลวงปู่รอดกับหลวงปู่บุญเนี่ยนั่นเกิดในยุคเดียวกัน
เป็นอาจารย์ อ๋อครับ
อยู่ในยุคเดียวกัน ก็สร้างเดียวกันถ้าแบบเปรียบเทียบแล้วหลวงปู่เพิ่มน่าจะเป็น
รุ่นหลาน
รุ่นหลังรุ่นลงมา
ลูกศิษย์ลงมานะครับคาดว่านะคาดว่าเพราะว่านานแล้วนะอาเตี๋ย
ใช่ ใช่ครับผม
อาเตี๋ยก็สะสมมาหลายอย่างน้อยก็30-40 ปีเนาะ
เบี้ยไม่ว่ามันเป็นของนั้นรุ่นไหนที่มันผมดูแล้วมันเขย่าแล้วเนี่ยมันกรุบกรุบกรุบแล้วดูการถักการอะไรเนี่ยผมดูใช่ผมก็เช่าหาครับ
ครับเนาะก็เป็น
ราคาแพงไม่เอานะครับนี่นะผมบอกนะเราเช่าหาใจรักเราเดินเพื่อความสนุกสนานเนี่ยเราไม่เจาะจงเลยไปอะไรเนี่ย
นะครับ ตั้งใจมากมันไม่ค่อยได้
แพงแพงไม่เอาแพงเราไม่ต้องไปจับนะสมัยก่อนเนี่ยผมไปเดินเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยผมไปเดินแถวสนามหลวงเนี่ยมันเดินนี่ตั้งครึ่งวันเนี่ยเดินแล้วก็เดินอย่างที่ผมบอกค่อยๆหา
นะครับ อาจจะไม่ได้ก็ได้ครั้งนั้นที่ไป
มีครับ
นะครับ
บางทีเราไม่ถูกใจเราก็ไม่เช่าเราก็แค่เดิน
ก็คิดว่าออกกำลังกาย
มีความสุขใช่มีความสุขในการเดินนั่นเอง
นี่นะครับเพลินๆ
นะไม่ใช่ว่า20 ปี30 ปีเราจะได้ทุกครั้งไม่ใช่นะฮะมันก็มีถ้ามันมีเราก็เช่าไม่มีเราก็ไม่เอาแพงเราก็ไม่เช่าเราก็เช่าอย่างที่ถูก
นะครับ คิดว่าเดินออกกำลังกายเนาะอาเตี๋ย
ใช่เพราะเราไปเราไปก็หาความสุขนั่นเองค่าเวลาครับผมใช่
ค่าเวลา อาเตี๋ยครั้งหน้าเราจะให้เขาดูเรื่องอะไรต่อมีไหม
ก็มีฮะมีครับยังเป็นเบี้ยแก้อีกนะ
มา เบี้ยแก้นะ
เบี้ยแก้อันนี้เป็นสำนักอีกสำนักหนึ่งนะครับ
สำนักอันนี้สำนักอะไรอาเตี๋ยเผยก่อนได้ไหม
ได้ครับอันนี้เป็นเบี้ยแก้เป็นรูปเต่านะอันนี้แปลกกว่าสำนักอื่นนะอันนี้เขาเรียกว่าเบี้ยแก้ของหลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะครับ
นะ นะ
จังหวัดอ่างทอง
เดี๋ยวเรามาดูประวัติคร่าวๆกันครั้งหน้าวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านขอขอบคุณเตี๋ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
ครับ ครับ ส่องพระส่องบุญ
กับ EP ที่
43แล้วนะครับ
ครั้งหน้าเจอกันนะ
ครับผม
สวัสดีคร
คัรับ
บ